เดี๋ยวขอแนะนำนะครับขอเริ่มรายการด้วยการแนะนำโครงการดีๆ
ครับ
นะครับที่บริษัทหลักทรัพย์ Pi ร่วมกับ
สมาคม
สมาคม
AIMC
AIMC คือสมาคมกองทุนรวม
จัดการกองทุนใช่
จัดการกองทุนรวมนะครับร่วมกันจัดโครงการดีๆขึ้นมา ซึ่งจริงๆเนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์ Pi เรามี dollar cost average หรือซื้อหุ้นทุกเดือนเป็นจำนวนเงินเท่าๆกันอยู่แล้วโดยการซื้อผ่าน หุ้นอย่างเดียวนะครับอันนั้นเป็นโครงการของกวีชูกิจเกษมนะครับเป็นคนดูแลพอร์ตอยู่ซึ่งคนนี้เป็นคนเก่งนะ
ซึ่ง outperform นะ
คุณกวีเนี่ยนะเก่งแล้วก็หน้าตาดีด้วย
รู้จักเขาไหมรู้จักเขาไหม
ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่คือไม่ค่อยสนิทนะแต่ได้ยินข่าว
ไม่ค่อยรู้จักค่อยรู้จักไม่ค่อยสนิท ได้ข่าวว่าหล่อ
ว่าดีหล่อนะครับ
หล่อ ณเดชน์เลย
ใช่ณเดชน์นี่ถ้าเราเกิดพร้อมกันเนี่ย
ณเดชน์ไม่ได้เกิดนะ
คุณกวีใช่คุณกวีจะ <laughs> เข้าเรื่องของเราต่อไป เราก็เลยมีโครงการใหม่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เริ่มมีเงินไม่ถึงแบบ10,000 บาทต่อเดือน
อืม
20,000 บาทต่อเดือนก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเริ่มลงทุน DCA ยังไงและที่สำคัญก็คือตลาดหุ้นขาลงอ่ะหลายคนเขาบอกว่า แน่นอนฮะตลาดหุ้นขาขึ้นน่ะ DCA ยังไงก็กำไร แต่เชื่อไหมตลาดหุ้นขาขึ้นน่ะ DCA จะ underperform ตลาดหุ้นนะ
อืม
แต่ตลาดขาลงเนี่ยจะ outperform แล้วข้อดีคือเราก็จะได้ของหรือสินทรัพย์หรือหลักทรัพย์ในต้นทุนที่ต่ำ นะครับได้ในระยะเวลาที่นานพอควร เริ่มต้นตอนตลาดหุ้นขาลงอ่ะดีกว่าเริ่มต้น DCA ตอนตลาดหุ้นขาขึ้น
อืม
ผมเจอมาแล้วเพราะว่า
ครับ
DCA กับลูก ปีแรกขาดทุน ลูกด่าเละ
พ่อ
ไหนบอกว่าการลงทุนทำให้มีอิสรภาพทางการเงินทำให้เงินผมหายไปเล่นเกมดีกว่าเอากว่า
ทำไม
อ้าว
จะพิสูจน์ตัวเองได้เนี่ยก็ใช้เวลา2 ปี
อืม
พอถึงจะเริ่มกลับมาเป็นบวกได้ตอนนี้ก็ไม่บ่นแล้ว
ตอนนี้
<chuckles>
เราก็เลยคิดว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นจีนเอ่ยหุ้นอเมริกาเอ่ยหุ้นไทยเอ่ยหุ้นญี่ปุ่นก็คือทุกอย่างมันขึ้นไปทำ historical high แล้วกำลังเริ่มปรับฐานลงมาก็น่าสนใจมันก็เลยกลายเป็นโครงการ Dollar Cost Average นะครับเลือกกองทุนนะครับเป็นการ Dollar Cost Average กองทุน1กอง
อือฮึ
จริงๆกี่กองก็ได้ไหม
ไม่ค่ะจริงๆกี่กองก็ได้แต่ว่ามันต้องเป็นกองเดิมต่อเนื่องทางโครงการนะ
อ๋อ 1กองเลือกมานะครับซึ่งในความรู้สึกผมนะถ้าเสี่ยงมากก็กองหุ้น
อืม
ถ้าเสี่ยงน้อยก็กองผสม
อืม
ถ้าไม่เสี่ยงเลยก็กองตราสารหนี้เพราะนั้นเดี๋ยวน้องตาลจะมาแนะนำโดยวิธีการลงทุนนะครับเลือกกองทุนขึ้นมาและลงทุนขั้นต่ำเดือนละ
ตราสารหนี้
5,000 บาท500อ่ะนั่นน่ะดี
500 ใช่แต่ว่าก็คือเราต้องมีเงินก้อนแรกก่อนอันนี้อธิบายก่อนนะคะว่าถ้าจะเข้าโครงการนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนี้นะคะต้องมีเงินก้อนแรกก่อน5,000ภายใน30พฤศจิกายน
ครับ ซื้อก่อนเลยหรือว่า
ซื้อก่อนเลยต้องมีเงินวางก่อน 5,000 บาทนะคะภายในเดือนพฤศจิกายน
อ๋อซื้อก่อนเลยกองที่เราตั้งเป้าหมายไว้ซื้อก่อนเลยพอเริ่มโครงการปุ๊บซื้อ
ใช่ ซื้อก่อนเลย
5,000
ซื้อ 5,000 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีทำ
ครับ
DCA ต่อเนื่องไป
อืม
12 เดือน อันเนี้ยจะเหลือยอดเดือนละ 500 ขั้นต่ำเดือนละ 500
ก็อีก 6,000
ใช่
ใช่ไหม
6,000 รวมกับเงินก้อนแรก 5,000 ก็เป็นเท่าไหร่นะ 11,000
11,000
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเดือนสมมติถ้าเดือนนี้คือเดือนตุลา
ตลอดทั้งโครงการ อืม
ถ้าพี่ใส่ไป 5,000 ตุลานี้
ค่ะ
ตุลาพี่ต้องใส่อีก500ไหมไม่ต้องใช่ไหม
พี่ถ้าไอตัว DCA ขั้นตอนที่3นะคะ
อืม
เริ่มหลังจากเนี้ยเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้แต่ต้องภายใน 29 ธันวาคม ให้เวลา
อ๋อหมายถึงว่า 5,000 เดือนนี้ เดือนหน้าค่อยลง500ก็ได้เพราะว่าทัน
ก็ได้ ใช่ค่ะหรือว่าจะภายในธันวาก็
แน่นอนเพราะว่าหรือไปเริ่มมกรายังได้เลยเริ่มมกรา
ถ้าก็สุดท้ายคือธันวาค่ะ
ใช่สุดท้ายคือธันวาเพราะ
ใช่ใช่
ถ้าเริ่มวันนี้ลงไป 5,000 ถ้ามกราเราเริ่มเราก็ไปจบธันวาพอดีนะ12 เดือน
ใช่ค่ะถูกต้องอันนี้
อ่า
ขออนุญาตเลื่อนนะคะมันก็จะมีปฏิทินอยู่ว่าเป็นยังไงถ้าจะให้ถูกต้องตามเงื่อนไขเรานะคะ
ขั้นต่ำ 5,000 ต้องก่อนเดือนพฤศจิ
ใช่ก่อนพฤศจิขอขยายนิดนึง
เดี๋ยวเหลือกองทุนไหนเดี๋ยวน้องตาจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับเราเอาดูเงื่อนไขก่อนเพื่อจะได้ไม่ผิดเงื่อนไขแล้วเราจะได้
ดูเงื่อนไขก่อน
Starbucks Card
500
มูลค่า500 บาท
ใช่
เดี๋ยวถ้าใครทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกหนังสือสิ้นปีนะผมจะแจกหนังสือให้อีกเล่มนึง
แจกอีกแล้วเหรอ
ว้าว
แจก
นี่ยังไม่แจกเขาเลยเนี่ย
นี่โทรไปแล้ว
โทรไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วท
อุ
กคนืได้รับแล้วเดี๋ยว
ม
อ๋อ
ส่งเมลไปให้ส่วน Starbucks 500เนี่ยถ้าใครทำได้เสร็จ
คุณกวีใส่เพิ่มไปอีก 500
เดี๋ยวผม หนังสือผม2เล่มก็500แล้วมึง
อ๋อ
ให้2เล่มเรื่องการประเมินเรื่องหุ้นกับการประเมินมูลค่าหุ้น รวมเข้าไปในโปรโมชั่นนี้ด้วยรวมทั้งหมดที่มาเปิดรายโครงการนี้นะถ้ามาเปิดสัก10,000นี่จะหาหนังสือจากไหนวะเนี่ย
โอ้โฮหาได้พี่กวีหาได้คลังหนังสือพี่เต็มเลย
คือพี่หาได้แต่พี่มีเงินซื้อให้ไหม
<laughs>
นั่นอีกเรื่องนึง
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยวสัญญาว่าจะให้แล้วกันนะครับถ้า Starbucks Card บวกกับหนังสือของผม
อา อืม อืม
คราวนี้มาดูเงื่อนไขของโครงการก่อน
อะเงื่อนไขของโครงการนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งถอยกลับไปก่อนเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดกันนะคะขั้นตอนที่1พลาดไม่ได้นะคะพี่กวีต้องเป็นลูกค้าใหม่กับบล. Pi นั้นเปิดบัญชีใหม่เปิดบัญชีใหม่กับบล.
ใหม่เท่านั้นเหรอ อ๋อโอเคบัญชีใหม่นะ
Pi ต้องบัญชีใหม่นะคะแล้วก็
ก็หาทางเอาแล้วกันนะ
อุ๊ย <laughs> โอเค เปิดบัญชีใหม่ให้ได้นะคะ แล้วก็ สำเร็จเนี่ยภายใน 30 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ถ้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการลงทุนนะคะ วางเงินก้อนแรกเนี่ยนะคะ 5,000 บาทภายใน
5,000 บาท โอเค
30 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ 5,000 นี้ไม่ใช่ว่าใส่เข้ามาแล้วเดือนต่อไปขายเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขจะต้องถือไปจนถึงพฤศจิกายนปีหน้าเลย ก็คือถือให้ครบไปเลย1ปี ก็คือเงินก้อนเนี้ยต้องทิ้งไว้
ห้ามเอาออก
ห้ามเอาออก
โอเค
เสร็จแล้วไอ้เรื่องของ DCA นะคะ เริ่มที่ขั้นต่ำเดือนละ 500 บาทนะคะ จะเริ่มเลยในพฤศจิกายนก็ได้เหมือนที่พี่กวีถามว่าลง 5,000 แล้วลง
อืม
500 ด้วยเลยไหม
อืม
ก็ได้นะคะ ได้ก็นับไป 12 เดือน
12เดือนแล้วหยุดก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือทำต่อก็ได้
ทำต่อก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างน้อยเนี่ย
อืมอืม
12 เดือนต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ที่จะได้รับ Starbucks Card นะคะ มูลค่า 500 บาทและ
ครับ ถ้าทำเพื่อ Starbucks อ่ะก็หยุดสิงหาแต่ถ้าเราทำเพื่อตัวเราเองอ่ะเราต้องทำต่อไปเออ
<chuckles> ทำตลอดไป ถูกต้องค่ะ แล้วก็เหมือนกันในตัวของ DCA ถ้าเราทำเร็วเสร็จเร็วนะคะ ก็ห้ามขายออกนะ ต้องอยู่ให้จนถึงพฤศจิกายนเหมือนกัน
ธันวาคมปีหน้าค่อยขายรับ Starbucks มาแล้วค่อยขายแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ขาย
ถูก ค่อยขาย <chuckles> หรือใช่ แนะนำอยากจะให้ถือลงทุนยาวๆกันไป
ทำไปเรื่อยๆ
ใช่
เพื่อลูกเพื่อหลาน
ค่ะ เก็บออมไว้นะคะ
ครับ เข้าใจเนาะใครมีคำถามยกมือขึ้น
ไม่มี
ไม่มีใครยกมือโอเค
ไม่มี
มี
<chuckles>
เขาถามว่าต้องเปิดเฉพาะกองทุนใช่ไหมคือไม่ใช่หุ้นใช่ไหม
ใช่
จริงๆมันเปิดเวลาเราเปิดอะมันจะได้หุ้นมาด้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พ่วงกองทุนมา ว่าง่ายๆว่าเปิดทีนึงอะมันจะเปิดได้พร้อมกันเลย ทั้งหุ้นทั้ง
อ๋อ
อ๋อ
กองทุนมันจะมาด้วยกันอยู่แล้ว
คือบัญชีกองทุนกับบัญชีหุ้นเปิดมันเปิดพร้อมกันถ้าจะเข้าโครงการนี้
ใช่ค่ะเวลาเราเปิดผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าผ่านเจ้าหน้าที่การตลาดของเราเนาะแล้วก็บอกเขาว่าเราอยากได้บัญชีของกองทุนรวมด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบัญชีกองทุนมันจะเป็นเหมือนตัวเสริมกับหุ้นนะคะมันจะมีหุ้น
อืม อ๋อ คือเปิดกองชีต้องเปิดหุ้นก่อน ทุกครั้งไหมแล้วค่อยเปิดพอร์ตบัญชีกองทุน
ถ้าผ่านแอปใช่
อ๋อโอเค
แต่คือมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันอัตโนมัติอยู่แล้วอะค่ะพี่
อืม โอเคมันก็เปิดบัญชีหุ้น พร้อมกับบัญชีกองทุนแต่ซื้อเฉพาะกองทุนไม่ต้องซื้อหุ้น
ถูกต้องถูกต้อง ซื้อหุ้น <chuckles> ใช่จะไม่ต้องซื้อหุ้นอันนี้ซื้อกองทุน
ถ้าเอาโครงการนี้นะ ซื้อเฉพาะกองทุน เริ่มต้น 5,000 บาทภายในเดือนพฤศจิกายน 30 พฤศจิซื้อเสร็จปั๊บ
ใช่ค่ะ ถือไว้นะ
แล้วก็ถือไว้แล้วก็เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยซื้อเดือนละ500 500 500ไปอีกต่อเนื่อง12เดือน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรับเอา Starbucks กับหนังสือของผมเนี่ยเดือนธันวาคมปีหน้าอุ้ยงั้นช่วงนี้พี่ก็มีเวลาสะสมหนังสือ
1 ปี 1 ปี
ตามคนเปิดบัญชีแต่ผมจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วล่ะว่ามีคนเปิดบัญชีทั้ง500บัญชีเนี่ยผมก็ซื้อหนังสือไว้พันเล่ม
<chuckles>
พันเล่มเล่มละ200เชด
20,000
เอาวะเพื่อลูกค้า
ได้อยู่แล้วล่ะ ได้อยู่แล้วล่ะ
เพื่อลูกค้านะครับ
ก็เคยบอกเองว่าอย่าคุยเรื่องเงินเรื่องเงินไม่มีปัญหา
ใช่เรื่องเงินไม่มีปัญหา
เออ
<chuckles>
เรื่องเงินผมไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาคือเรื่องไม่มีเงิน เรื่องเงินเนี่ยผมไม่มีปัญหาหรอก
<chuckles>
มีคนถามว่าถ้ามีบัญชีหุ้นอยู่แล้วนี่คือแล้วต้องเปิดเพิ่มไหมครับ
ต้องเปิดเพิ่มถ้ามีบัญชีหุ้นแล้วไม่มีบัญชีกองทุน
แต่ว่าปัญหาคือไม่ใช่
อ๋อ
ใช่มันคือต้องมีบัญชีกองทุนโอ้อันนี้ต้อง
ลูกค้าใหม่ไง มันติดตรงมันไม่ใช่ลูกค้าใหม่
อ๋อที่ต้องใช้ลูกค้าใหม่
ก็แนะนำว่าให้หาทาง
อาจจะต้องอัน
Life will find the way ครับ
เอาแฟนมาเปิดอะไรอย่างงี้
แหมมึงก็พูดตรงเกิน
<laughs>
มึงก็พูดตรงเกินนะครับก็ Life will find the way แต่ว่าอันนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเริ่มเพราะว่าตลาดมันอยู่ในคือตลาดหุ้นนะมันอยู่ในช่วงขาลงแล้วบอนด์ยิวอ่ะ ให้มันขึ้นไปกว่านี้มันก็คงขึ้นไปไม่ได้มากหรอก ซึ่งถ้า bond yield ลงราคาตราสารหนี้ก็ขึ้นมันเหมือนกับแบบเรากำลังซื้อในจุดที่หุ้นก็ใกล้จุดต่ำสุด bond yield ก็ใกล้จุดสูงสุด
อืม
มันน่าจะเป็นการเริ่มต้นโครงการดอลลาร์คนคิดนี่ก็เข้าใจน่าจะดู timing ของตลาดด้วยนะมันก็เป็นโครงการที่เริ่มได้ดีในช่วงเวลานี้อ่ะก็เริ่มเข้ามาติดต่อสอบถามได้อ่ะเราลงมาดูบาร์โค้ดนิดนึงก่อน
อ่ะ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดไม่ได้เอามาแฮะ
อ๋ออยู่ข้างบนข้างบนข้างบนมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ละข้างบนใช่ปะไม่มีหรอ
แย่แล้ว ไหนอยู่ไหน
จะเอา QR code เหรอ
ไม่มี
เฮ้ยมันปกติมันมี QR code ป่ะไม่มีหรอ
อ่ะผมเปิดให้ไหม
อ่ะงั้นเปิดงั้นน่าจะต้องเป็น
อ่ะผมเปิดให้
เปิดไม่ของพี่ก็มีหรือของพี่มีป่ะ อ๋อไม่มีเหมือนกันว่ะ
ผมเปิดให้
ติดต่อเจ้าหน้าที่เบอร์อะไรเดี๋ยวก่อน
02-205-7000 ครับ
02 205 7000
205 7000 ใช่
หรือว่าเข้าไปที่
อ่ะเปิดบัญชี
อ่า
ใช่ไหมอันนี้คือเปิดบัญชีนี่เปิดบัญชีของส่วนกลางไงแล้วมันมีงั้นติดต่องั้นแต่อันนั้นก็ได้นะครับ
ไม่ใช่นี่เหรอ อ๋อเหรอ
เปิดมาแล้วแจ้ง marketing เขา market
น่าจะได้นะ
ได้แต่ว่ามันจะไม่สามารถเปิดบัญชีกองทุนรวบไปได้เมื่ออันนี้
อืม
ใช่หรือไม่คือก็อย่างที่บอกค่ะ
เข้าไปที่ pi.financial
แอปพลิเคชันก็ได้ค่ะดาวน์โหลดในมือถือเลย Pi Financial แล้วก็กดเปิดบัญชีตรงนั้นเลยเปิดเสร็จสำเร็จปุ๊บก็กดซื้อในแอปได้ด้วยเหมือนกัน
งั้นเปิด แอปเลยงั้นก็เข้าไปในแอปของ pi.financial ใช่ไหม
อืม ไปเนี่ย ใช่ค่ะดูในPlay Store หรือว่า
Apple Store
iOS Apple Store นะครับ
ใช่ Apple Store ได้เลย
คือในมือถือนะครับไม่ใช่ Apple Store Central World นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวท่านจะงงแล้วคุณจะเปิดหน้านี้ทำไม
อันนั้นไปจะไม่เจอ จะไม่เจอ
เดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปว่า กองไหนอ่ะเราเสร็จแล้วเรารู้ว่าโครงการนี้คืออะไรแล้วนะติดต่อสอบถามได้กับ
อืม
Marketing ก็เมื่อกี้นี้ที่ให้QR code เปิดพอร์ตก็เข้าไปเปิดพอร์ต ได้แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชัน pi.financial หรือเข้าไปในเว็บไซต์ www.pi.financial ก็ได้
อืม
คราวนี้มาดูกันว่า แล้วเราแนะนำให้ซื้อกองอะไร
อ่ะ
ในเราก็จะต่อยอดละ
ขอเมาส์
นามาได้ครับ
ขอเมาส์ ไอ้นี่
<laughs>
ขอโทษครับขอโทษ
ยึดเป็นคนชอบยึดเมาส์
อ๋อมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่อยากแบบเอ้ยไปเลือกเองนะคะกองทุนภาษีไม่รว
ครับ เอาไม่รวม
มนะคะแล้วก็ พวกกองทุน Money Market นะคะตราสารตลาดเงินพวกนี้ไม่รวมนะคะแล้วก็ตราสารหนี้ภาครัฐที่เป็นเหมือนแบบอาจจะเป็น
อืม
Short Term Government Bond ตราสารกองทุนตราสารหนี้ภาครัฐสั้นๆอายุสั้นๆแบบนี้จะไม่ได้รวมนะคะก็จะเป็นอีก3เงื่อนไขนะคะว่าเรามาระวังกันนิดนึงเดี๋ยวขอย้ำนะคะเพื่อไม่ให้ผิดเกณฑ์นะคะก็คือเปิดบัญชีใหม่กับบล.
อืม โอเค อืม อืม
Pi นะคะแล้วก็เงินลงทุนก้อนแรกนะคะต้องมีเงินลงทุนก่อน 5,000 บาทนะคะภายใน 30 พฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็เริ่ม
อืม
DCA ภายใน 29 ธันวาคมขั้นต่ำ500 บาทต่อเนื่องไป 12 เดือนนะคะแล้วก็เงินลงทุนนะคะคงไว้นะคะคงไว้อย่าเพิ่งขายนะ
ครับ จนถึงเดือนธันวา
จนถึงเดือนธันวานะคะก็ถ้าทำได้ตามนี้ก็รอลุ้นรับนะคะในตัวของไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นได้เลย
ทำไมต้องลุ้นด้วยทำไม
รับเลยขออภัย
ไม่ต้องลุ้น
ต้องลุ้นด้วย
รอรับนะคะ Starbucks Card 500 บาทแล้วก็
รับเลย ครับ หนังสือพี่วี2เล่ม
ได้ค่ะ
พร้อมลายเซ็น
โอเคพร้อมลายเซ็นด้วย
โหตื่นเต้นอยากได้จัง
ตื่นเต้นอยากได้และอย่าลืมกองทุนภาษีไม่รวม Money Market ไม่รวมนะคะแล้วก็กองทุนตราสารหนี้ภาครัฐไม่รวม
กองทุน Money Market ก็ไม่รวมนะ
รวมค่ะ
มาเลือกกองทุนกันไหนๆเราก็มาถึงตรงนี้ละ
โอเค
ถ้าเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำสุด สำหรับคนที่คิดว่าจะเอา
คือ
Starbucks อย่างเดียว
<laughs> วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะมาไปต่างประเทศอย่างเดียวไปต่างประเทศอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าหุ้นไทยเนี่ย DCA ตามพี่กวีได้ ถูกไหมคะแต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาโอกาสต่างประเทศกันนิดนึงไหนๆเราก็จะไปกองทุนรวมและ
มีหุ้นโลกไหมมีหุ้นโลกไหม
หุ้นโลกมีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอน
เขาอยู่ช่วยหน่อยผมตอนนี้ผม DCA หุ้นโลกอยู่
มี3ประเภทนะคะตราสารหนี้นะคะก็ รับในเรื่องของมุมมองตัวของดอกเบี้ยขาลงนะคะตามที่พี่กวีเล่าไปแล้วนะคะว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตข้างหน้า
ครับ เรียกพี่กวีอ่ะดูสนิทหน่อยเรียกคุณกวี
โอเคได้ค่ะ
แหม
พี่วีค่ะ
แหมเรียกคุณกวีรู้สึกแบบ
พี่วีพี่วี
พี่วีได้เลยค่ะ
ค่ะพี่วีได้เขาก็ดูกระดากปากกัน
ไม่ เรียกได้
โอเคครับ
ได้ค่ะแล้วก็กองทุนผสมนะคะอันนี้ก็เป็น multi asset ทั่วโลกเหมือนกันเดี๋ยวมาให้ดูว่าแต่ละตัวต่างกันยังไงสุดท้ายกองทุนหุ้นนะคะ global equity ทั่วโลกวันนี้คัดแต่ตัวที่เป็นแบบ
ครับ ครับ
quality ดีๆมาให้
Morning Star 5 ดาว
อะไรประมาณนั้นเลยเริ่มจากอันแรกก่อนพี่วี
ครับ
2แบบ2สไตล์ตัวเนี้ยเราพูดกันบ่อยๆมากแล้ว
ความเสี่ยงต่ำ
จะต่ำมันก็ไม่จะเรียกว่าไม่ต่ำมากมันเพราะว่ามันเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะความเสี่ยงของกองทุนยังอยู่ในระดับ5นะคะไม่เหมือนกองทุนที่แบบเน้นลงทุนตราสารหนี้ในประเทศนั้นจะ
ไม่ต่ำมาก ครับ
ระดับ4ระดับ3อันนี้ระดับ5นะคะก็ต้องย้ำก่อนมันอาจจะมีความผันผวนได้ค่อนข้าง ประมาณหนึ่ง
แต่เรตติ้งที่ลงทุนก็ระดับ A A A กันทั้งนั้น
ใช่ AA ลบแบบ AA ก็คือว่าง่ายๆว่า quality แน่นอนนะคะเป็นแบบระดับคุณภาพอย่างดี2 กองนี้ต่างกันนะคะเป็นตัวเลือกเอามาให้เลือกกันนะคะ
กับ A A ทั้งนั้นน่ะ ครับ
UGIS-N อันนี้เราพูดกันบ่อยแล้วนะคะเป็นตัวของ global bond คือตราสารหนี้ทั่วโลกนะคะแล้วก็ คอนเซปต์เขาคือเน้นในเรื่องของการแบบไปลงทุนในตราสารที่จะได้ดอกเบี้ยหรือได้กระแสเงินสดรับได้ income อะไรพวกนี้นะคะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงเพื่อปกป้องเงินลงทุนของเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความผันผวนในเรื่องตลาดดอกเบี้ยอะไรในตลาดบ้านเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากกองนี้มากนักนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะคะแต่ก็มีการจำกัดความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าตัวอีกอันหนึ่งที่เราหยิบมาให้วันนี้นะคะเป็นตัวเลือกอันนี้โฟกัสไปเลยพี่กวีเป็น US
อืม
เพราะว่าเรากำลังพูดถึงว่า <laughs> พี่กวีพูดบ่อยมากว่า US อาจจะแบบ recession ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เราก็พูดกันถึง bond yield ซึ่งมันเป็น bond yield บนสหรัฐใช่ไหม
แต่ถึงแม้ว่าจะกลัวเรื่องของ default bond default คือ ผิดนัดชำระหนี้แต่ต้องเข้าใจว่าบริษัทที่เขาลงทุนอ่ะมัน
ค่ะ
triple A
อืม
double A
อืม
แล้วก็ A เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็คือ investment grade แทบจะ
ใช่
99 เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ default ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับพวก non rate นะครับข้างล่างนะครับ น้อยมาก
Non rate ที่นี่อธิบายนิดนึง
อืม อ่ะโอเค
มันมีติดมา 0.59% มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เราเคยได้คุยกับทางผู้จัดการกองทุนค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยได้ information มาว่าจริงๆไอ้ non rate 0.59% เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าหลังๆค่ะพี่กวีอารมณ์แบบประมาณว่าถือลงทุนไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะมันใกล้ๆจะหมดอายุแล้วแหละก็เขาก็เลยไม่อยากทางบริษัทที่เขาออกหุ้นกู้ตัวเนี้ยเขาก็ไม่อยากจะไปเสียเงินในการจัดอันดับเรตติ้งให้ตัวเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะมัน
อืม อ๋อ แต่จริงๆเป็นบริษัทที่ดีอ๋อโอเคเข้าใจ
ใช่เป็น investment grade company แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้ทำในเรื่องของเรตติ้งแล้วไม่ได้อยากไปเสียเงินใช่ค่ะ
แล้ว อืม เพราะมันเสียตังค์เพราะมันอายุอยู่เหลือแค่ 3 เดือนเงี้ยอ่ะขี้เกียจละโอเคเข้าใจได้
ก็ อะไรแบบนั้น ก็เลยไม่ทำพอไม่ทำปุ๊บมันก็เลยถูกจัดมาอยู่ในกลุ่มที่เป็น
อืม มัน
non rate
ทุกครั้งที่ประหยัดทุกครั้งที่ประหยัดก็คือทุกครั้งที่นักลงทุนจะได้ประโยชน์
ไม่ได้เป็น high yield
เข้าใจนะ
<laughs> ค่ะ
<chuckles> อ่ะโอเค
อันนี้ก็เลยจริงๆ non rate ตัวนี้ไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องของความเสี่ยงว่าตราสารเขาแบบไม่ดี
ครับ แล้วก็บริษัทที่ทำนี่ก็อันแรกคือพิมโก้
ใช่ค่ะผู้จัดการกองทุน
ก็เป็นใหญ่นะครับอันที่สอง
ใช่ 5ดาว JP Morgan
JP Morgan ก็ใหญ่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ2เจ้านี้ผู้บริหารกองทุนเนี่ยคือไว้ใจได้แน่นอนเป็น firm ใหญ่ระดับโลก
โอ้เห็น yield to maturity แล้วพี่เครียด 7.78% อีกอันนึงทางฝั่งหนึ่ง 5.7 ที่มันสูงอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ
5.8
เพราะว่าเขาถือของสหรัฐเราก็รู้ใช่ไหมว่าดอกเบี้ยสหรัฐตอนนี้สูง
ใช่ ก็อันนี้เป็น2สไตล์ทีนี้ตัวกองทุน
อ่ะ ก็กองละเริ่มต้นก็ซื้อไปกองใดกองหนึ่งนะอย่าสองกองนะ5,000 บาทแล้วก็ซื้อ500ทุกเดือน
ใช่ๆเลือก 1อันแล้วก็ซื้อกองเดิมไปต่อเนื่องนะคะ
เลือกอันนี้ถ้าจะ จ้ะ ฮะ
ตัวกองฝั่งนี้ค่ะ MU Bond นะคะอันนี้เป็นของค่าย MFC นะคะมี MU Bond กับ MU Bond UH ตัวนี้คือ Unhedged เขาเพิ่งกำลัง IPO อยู่เลยช่วงเนี้ย
อันเห็ดด้วยเหรอ
ใช่คืออันเนี้ยเอามาเป็นกองแรกใช่ในตลาดที่ออกกองตราสารหนี้แบบ
ทางเลือก
Unhedged มาต้องเท้าความก่อนว่าทำไมมันถึงมีลักษณะแบบนี้ออกมานะคะเพราะว่า
อืม ครับ
พี่วีทราบไหมคะว่าปัจจุบันตัวของ การจะ hedging ดอลลาร์บาทเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่
ใช่20-30 basis point
โอ้ยเยอะกว่านั้นต่อปีนะต่
เยอะกว่านั้นเหรอ อ๋อต่อปีเหรอเท่าไหร่
อปีประมาณ 3%
3% เลยเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้โห
เพราะว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยบ้านเรากับบ้านเขาตอนนี้มันคือเขา 5% กว่าเรา
อืม
2% กว่า
โอ้โหแต่โอเคโอเคแต่เราก็เลยตัด cost นั้นไปแต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ถูกคืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ต้องสำหรับคนที่รับความเสี่ยงหรือรับความผันผวนในเรื่องนี้ได้หรืออยากจะได้
อืม
FX gain
อืม
ถ้ามองว่าบาทเราในอนาคตอีก12เดือนเนี่ยที่เราจะ DCA มองว่าบาทน่าจะอ่อนค่าต่อ
อ่ะอันนี้แหละคือมองว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นอ่ะได้ประโยชน์
ใช่ ใช่ค่ะกองเนี้ยก็ว่าง่ายว่าเขาไม่ต้องเสียต้นทุนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน
อืม
3% ตรงนี้แล้วยังมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ FX gain จากถ้าบาทมันยังอ่อนต่อนะคะอันเนี้ยก็เลยมาเป็นทางเลือกพอดีเขากำลังIPO
ครับ อ่า โอเค อ่ะเข้าใจอืม
อยู่ช่วงนี้ก็คิดว่าtiming มันดีก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ได้เลือกกัน
อ่าฮะ บาง คนอาจจะทำงานต่างประเทศ เราได้เงินเดือนเป็นสกุลเงินดอลลาร์ก็ได้นะ
<chuckles>
ใครจะไปรู้ ถูกปะ
ค่ะ
เออ
อืม
อาจจะมีคนกลุ่มนี้ก็ได้นะทำงาน Google Thailand
อา
เฮ้ยเขารับเงินเป็นดอลลาร์จริงๆนะแล้วเขาแปลงเป็นบาทเขาก็อาจจะมาลงกองนี้ก็ได้อ่ะโอเคได้ครับ
ได้ โอเคอันนี้ตราสารหนี้ผ่านไปแล้วนะคะ
ต่อไป
อ้อขอนิดหนึ่งอันนี้เป็น detail แตะนิดหนึ่งให้เห็นรายละเอียดเพิ่มในตัวของกองทุนหลัก
อืม
UGIS-N เมื่อสักครู่ที่บริหารโดย
อืม
PIMCO นะคะอันนี้คือต้องบอกว่าแท่งสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นผลตอบแทนของกองทุนแม่เขาไอตัว GIS Income Fund เนี่ยแหละ
อืม
นะคะที่บอกว่าในช่วงที่ดอกเบี้ยมันจะเป็นขาขึ้นหรือภาวะต่างๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นตอน 2022 เงี้ยค่ะคือเขาติดลบแต่ติดลบน้อยกว่าตลาดแต่ตอนที่โอเคสถานการณ์มันพลิกผันก็กลับมาบวกได้มากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เลยเป็นกอง
อืม ดอกเบี้ยขาลง อืม โอเค
top pick ที่เราพูดถึงบ่อยๆรวมถึงสถานการณ์อื่นๆด้วยนะคะ
จ้ะ อ่าฮะ
ผลตอบแทนรายปีนะคะถ้าเทียบกัน2 กองใช่คือมันจะมีความต่างอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่าถ้าเป็นของ
ปีนี้ติดลบแน่นอนอืม
PIMCO เนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการความเสี่ยงในเรื่องของการใช้ตราสารอนุพันธ์เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะเรียกว่าความสม่ำเสมอของผลตอบแทนเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างดีกว่าในแง่ของ
อืม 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 โอเค
JP Morgan ซึ่ง JP Morgan เขาจะเป็นลักษณะแบบทั่วๆไปค่ะก็ถือนะคะถือลงทุนแล้วก็ถือไปนะคะแล้วก็ในตัวของ
อืม อืม อืม
duration เนี่ย JP Morgan จะยาวกว่าหน่อยด้วย6ปีกว่าๆ
เออฟังไปฟังมาพิมโก้น่าสนใจ
<laughs> คือมีความน่าสนใจทั้งคู่ละกัน
<laughs> ค่ะ
PIMCO เนี่ยเป็น
อ่า
global นะคะแต่ของ
อืม
JP Morgan เป็น US
เป็น US อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในอดีตอะผลตอบแทนในอดีตมันคือผลตอบแทนในอดีตเนาะแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ว่า
จ้ะ
US ดอกเบี้ย
อืมอืมอืม
US ที่ 5% กว่ามันก็ไม่เคยมีในช่วงเวลา10 ปีย้อนหลังกลับไปมันก็อาจจะเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
opportunity ที่เขาน่าจะถ้าเราเน้น US ไปเลยเนี่ยตรงๆมันอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีใช่ค่ะ
อ่ามันก็ได้ผลตอบแทนดีกว่าโอเค อ่ะอันนั้นหนึ่งผ่านไป อ่ะต่อไปกองทุนผสม
ต่อไป กองทุนผสม2แบบ2 สไตล์
ผสมเข้าไป
ผสมเข้าไปนะคะ
อืมผสมทั้งหุ้น
หุ้นตราสารหนี้แล้วก็มีอาจจะมี commodity มีอะไรใดๆอย่างอื่นนะคะแล้วก็ตัวกองที่เลือกมาเนี่ยผู้จัดการกองทุนกองทุนหลักเขา
อืมโอเค
BlackRock
จริงๆผมชอบนะ KGA ผมก็ถืออยู่ของกสิกร
อืม ใช่ค่ะ
Global Asset ลงทุนเป็นพันๆสินทรัพย์อะครับ
อืม
<chuckles>
<laughs> ก็บริหารโดย BlackRock ทั้งคู่เลยทั้ง 2กองนะคะไม่ว่าจะเป็นของ
ครับ อืม
K-Asset ที่เป็น KGA นะคะหรือของ SCBAM เป็น SCB Win นะคะชื่อเขา Win
BlackRock นี่เป็นกองทุนที่น่าจะใหญ่ที่สุด ในโลกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือความเชี่ยวชาญแบบ
ใหญ่ใหญ่มากอะ BlackRock นี่ใหญ่มากคือกองทุน ARK นี่คือขี้เล็บเขาอะ <chuckles> พูดจริงๆนะคุณกองทุน
ใช่ๆๆ
ARK เล็กมากที่มีคนนิยมนิยมเข้าไปอะเล็กนิดเดียวเจอ
<laughs>
BlackRock เข้าไปอึ้งอะ
อืม
อืมนะ
ก็2กองทุนนี้มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในเรื่องของสไตล์การลงทุนอย่างถ้าเป็น
ครับ
KGA อ่ะดูในเรื่องของ asset allocation นี่คือชัดมากอย่าง
อืม
KGA เนี่ยหุ้นเยอะหน่อย
อ๋อ
หุ้นประมาณสัก 60ตราสารหนี้30
อ่าฮะ
ส่วน SCB Win เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ income
โอ้ผมอ่านว่าวีน่าเฉยเลยว่า SCB Win
Win Win A ไง
โอเค Win Win A Accumulate
Win A วีน่าก็ได้ <laughs>
อ่าฮะ วีน่า SCB Vina โอเคได้จ้ะ
น่ารักดี วีน่าน่ารักดี โอเคแต่ว่าตัวSCB Win เนี่ยค่ะเขาจะเป็นเน้นในเรื่องของ
อาสารหนี้
กระแส income เหมือนกันฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับการทำ
อ๋อ
asset allocation แล้วก็แบบพยายามจะ
ค่ะ
หาผลตอบแทนที่มันดีที่สุดในการกระจายการลงทุนของเขาแล้วกัน
ครับ
แต่ฝั่งขวาเนี่ยค่ะเขาจะเน้นเรื่องของ income เน้นเรื่องของกระแสเงินสดรับดอกเบี้ย
อื ม
เงินปันผลหรืออะไรแบบนี้ค่ะจากพอร์ตการลงทุนของเขานะคะแต่เขาก็ไม่ทิ้งในเรื่องของการที่จะพยายามทำให้
ครับ อืม มีหุ้นนิดนึง
ใช่ให้เงินลงทุนมันเติบโตได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยมันก็เลยจะมี fixed income ที่เยอะกว่า แล้วก็มีหุ้นเป็นส่วนผสม
แต่ผมชอบ KGA
สองแบบสองสกาย ได้แล้วแต่ระดับความรับความเสี่ยงของแต่ละท่านเลย
จ้ะ ก็ 5,000 บาทก่อนเริ่มต้นก่อนเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนละ500ทำให้ได้เสร็จ12เดือนก่อนเดือนพฤศจิกายนปีหน้าแล้วก็ถือจนถึงเดือนธันวาคม
นะ
ท่านก็จะได้ Starbucks 500 บาท
พร้อมหนังสือ
พร้อม
พร้อมหนัง
หนังสือของน้องเน่งที่จะเขียนด้วย
หนังสือคุณกวี
<laughs>
ต่อไป
โอเคอันนี้ข้ามไปนะคะผลตอบแทนย้อนหลังกันนิดนึงนะคะว่าเราถือกองทุนผสม
ไป
มันอันนี้
มันก็ข้อดีของมันเนอะมันเวลาลบก็ลบไม่เยอะเนาะ
ใช่อันนี้คือที่ทำมาให้เป็น ลักษณะของเขาเรียกว่าเป็น rolling return พี่กวีคืออันเนี้ยแต่ละจุดแต่ละบนเส้นเนี้ยค่ะมันคือผลตอบแทนจากการถือลงทุนไปทุกๆ3ปี
ครับ อ๋อ
rolling ไป3ปี3ปีก็คือว่าง่ายๆว่าถ้าเราถือลงทุนกองทุนเนี้ย
โอเคเข้าใจ 3ปี
ได้สัก3ปีเนี่ยแล้ว
ก็จะไม่ขาดทุนในอดีตข้อมูลในอดีตข้อมูลในอดีต
ใช่ในอดีตนะใช่ค่ะในอดีตนะมันอาจจะมีช่วงที่แบบตกลงมาเนี่ยเยอะๆตรงเนี้ยเพราะว่าเรียกว่าการทำ asset allocation หรือกระจายสินทรัพย์มันไม่ได้ผลใดๆเพราะในช่วงปี
ครับ
2022 เราเจอ ทุกสินทรัพย์
ใช่แต่ก็ยังอุตส่าห์ติดลบนิดเดียว
นิดเดียว
ก็ด้วยความที่เป็นกองทุนผสมอะครับเขาก็จะผสมทุกอย่างเข้าไปเพื่อให้ได้ผลตอบแทนไม่ได้ผันผวนจนเกินไปเป็นกองทุนที่ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดี
ใช่ แล้วเราไม่ต้องแบบ
แล้วก็รับความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่ง
ถูกต้องแล้วเราไม่ต้องคอยไปแบบซื้อหุ้นเพิ่มลดตราสารหนี้หรือใดๆก็จะมีคนที่ช่วยทำให้เรา
ครับ ทำตามทำให้อันนี้กองนี้ก็ดีนะสำหรับคนที่อยากจะถือกองเดียวแล้วมีทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆกองเดียวเอาอยู่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่ต้องรับความเสี่ยงนิดนึงนะครับโอเคสุดท้ายกองที่โคตรจะเสี่ยง
โคตรจะเสี่ยงเลยเหรอโอ้จะเสี่ยงแต่ว่าเราก็พยายามเลือกมาแบบนี้ค่ะพี่กวีเห็น
โคตรจะเสี่ยงแต่ในความโคตรจะเสี่ยงเองก็มีผู้ดูแลที่ดีนะลดความเสี่ยงในการเลือกหุ้น
แน่นอน แล้วเราคัดมาให้แล้วว่าจะต้องเป็นกลุ่มที่มันแบบ quality ดีสุดๆถ้าดูอันนี้ไฮไลท์มาคือ quality growth แล้วเป็น
ครับ
Wide Moat ด้วย
Y mode ทำไม Gen Y เหรอ
Wide Moat คือ ไม่ใช่ <chuckles>
อะไรคือ Y mode
นี่ไงคะที่บอกว่าเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าเป็นปราการที่แบบมีปราการอย่างแข็งแกร่ง
อ๋อ moat MOAT
โมด
Moat
moat โอเคก็คือพูดง่ายๆคือไม่กระทบกับภาวะเศรษฐกิจมากนัก
โมด
มีความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว
มีไฟฟอร์สที่ดี
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
20 ปีไปเลย
ดูชื่อหุ้นก็รู้ละ Microsoft Alphabet
ใช่
และ RELX นี่คืออะไร Netflix หรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นบริษัทที่เขาทำในเรื่องของ
RL
เป็น tool ใช้เพื่อวิเคราะห์ Data
อ๋อ Real X
สำหรับ การตัดสินใจ
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นอะไรกับ SCBX อะเนาะ
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ Real X
<laughs>
ชิน Schneider Electric
อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์เรียกว่าอะไรปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะถ้าให้คิดง่ายๆนะคะแต่เขาไม่ได้ทำแค่นั้นนะ
อ๋อคุ้นๆ เคยเห็นเคยเห็น
เขามีหลายอย่างมากๆมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งระบบ
อืม
Cloud Computing ที่มันใช้ในเรื่องของแบบ
อืม
ภาพอุตสาหกรรมเวลาเราอยากจะทำแบบ
ค่ะ
เรียกว่า ดิจิตอลแล้วต้องใช้ไฟฟ้าครบวงจรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาให้บริการทางด้านนั้นด้วย
อะฮะ อื ม อุ๊ยนี่ถือกองนี้เราก็ได้หุ้นดีๆ Mastercard ก็มี เออ
ใช่ใช่
Adobe
Alphabet Amazon โอ้โฮ
อา
ก็เป็นที่รู้จักกันนะส่วนใหญ่ Adobe
เป็นที่รู้จั กแล้วก็อย่าง
Unilever โอ้โฮ
อันเนี้ยชื่อแปลกๆอันนี้คือธนาคารสเปน
อ้าวเหรอ
หนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของโลก
เออธนาคารสเปน
ธนาคารสเปนอันนี้ก็คือจะอยู่ในกอง KTGESG นะคะตามชื่อเลยมันจะมีความเป็นแบบ ESG แบบ
อ๋อมี ESG ด้วย
ใช่แปะเข้ามาในตัวของกองนี้เลยนะคะจะ
เออๆๆๆๆๆๆ
2กองก็มีความแตกต่างกันอยู่ด้วยเหมือนกันที่เราเลือกมาให้คือถ้าฝั่งซ้ายเนี่ย ทั้ง Quality ทั้ง Growth แล้วก็ ESG คือครบหมดเลย
อืม ESG คือ Environment Social แล้วก็ Good Governance คือพูดง่ายๆคือต้องมีหลักธรรมาภิบาลที่ดี
ก็ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สนใจสิ่งแวดล้อมพูดง่ายๆก็คือเป็นหุ้นนางงามจักรวาล
<chuckles> ใช่ๆๆอืม
เวลาคุณถามอะอ๋อรักโลกค่ะ รักเด็กนะคะรักสิ่งแวดล้อมอะค่ะอ๋อมีธรรมาภิบาลดีค่ะก็จะได้รางวัล
<chuckles> อืม อืม อืม
ESG
Universe ไป
ESG <chuckles> ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกรางวัล Miss Universe
อา
อืม
ก็กองทุนหลักบริหารโดย Schroder นะคะ Schroder แล้วก็ถ้าเป็น
อืม
MGFGA อันนี้จะเป็น Threadneedle นะคะแต่ว่า Morningstar 5 ดาวทั้งคู่เลยนะคะ
ครับอืม
เป็นกลุ่มที่แบบ Quality ดีเลิศนะคะที่เราเลือกมาแต่ว่าแตกต่างกันอีกหนึ่งจุดที่เราไฮไลท์ตัวใหญ่ๆไว้ตรงนี้คือถ้า KTGESG ตัวนี้นะคะมันจะมี US อยู่แค่ 39%
อืม
Diversify เยอะกว่า
อืม
นะคะแต่ถ้า MGFGA เนี่ยมุ่งไปที่แบบ Quality Growth ในตลาด US เป็นหลักนะคะประมาณ
อืม
70% นะคะ
ครับ
ประมาณนั้น sector ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะคะใกล้เคียงกันในเรื่องของ
อืม
Top 3 นะคะแต่ว่าหุ้นหน้าหุ้นอาจจะมี
ครับ ต่างกันนิดหน่อย
ซ้ำๆกันนิดหน่อยใช่มีซ้ำกันแค่3ตัวใน Top 10 นะใช่ค่ะ
ตามตัว อือฮึโอเคอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงสูงสุด
ประมาณ สูงสุด
เลือกกองใดกองหนึ่ง
อืม
ผลตอบแทนย้อนหลังถือครองทุกๆ 3ปี
อันนี้เหมือนกัน ทุก 3ปี
เฮ้ยก็ไม่ขาดทุนเท่าไร
ก็ไม่ลบนะ
เออไม่ลบนะ
อันนี้คือข้อดีแล้วก็
เออ
คือในจังหวะที่ดีดีเลยเนี่ยเราคาดหวังเขาได้เยอะอยู่นะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในปีที่ดีนะคะถ้าเราถือในช่วง3ปีที่ดีเนาะ
อืม อืม แต่ก็ระวังนิดหนึ่งนะเรา DCA ไปเพราะว่าเราอาจจะเห็นปีหน้าติดลบก็ได้
ใช่
เพราะดูทรงแล้ว <chuckles> แต่มีโอกาสแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการซื้อ
<chuckles> มีโอกาสด้วยแหละนะคะ
Dollar Cost Average สรุป
ใช่เราก็ต้องมองไป
นะครับนิดนึงนะครับกองทุนโครงการนี้เปิดขึ้นมาเพื่อให้นักลงทุนที่ อยากจะสะสม ความมั่งคั่งในระยะยาวก็อยากจะให้เริ่มต้นกับบริษัทหลักทรัพย์ Pi เป็นกองทุนที่เรียกว่า Dollar Cost Average ซื้อหุ้นทุกเดือนเดือนละเท่าๆกันอันนี้ก็คือเริ่มต้นเดือนละ500บาทในกองทุน1กองนะครับแล้วก็มีให้เลือก3ระดับก็ลองดูแล้วกันเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากเสี่ยงปานกลางนะครับโดยการเริ่มต้นนี่ก็คือภายในเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้าจะต้องใส่เงินเข้ามาก่อน 5,000 บาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิเลยก็ได้นะหรือจะเป็นเดือนหน้าก็ใส่มาเดือนละ500 500 500 500 12 เดือนติดต่อกัน นะครับจบเดือนไหนจะหยุดก็ได้จะต่อก็ได้แต่ต้องให้ครบ12เดือนนะก่อนเดือนธันวาคมปีหน้า
อืม
นะต้องให้ครบนะพูดง่ายเอา make sure คือ500สุดท้ายคือเดือนที่12ให้เป็นเดือนพฤศจิกายนปีหน้า ก็จะ make sure ว่าคุณจะได้ Starbucks 500 บาท พร้อมกับหนังสือของพี่กวี2เล่มและลายเซ็น
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้คือพิเศษนะครับเราก็เป็นโครงการที่ร่วมมือกับ AIMC สมาคมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม Starbucks 500 บาทไม่เอาไม่เอาก็ได้
ให้ผม
ให้ผม
ผมจะไปซื้อชาเขียว
ใช่ครับก็แลกกันหนังสือเย้ <laughs> กินให้แม่งไม่ต้องนอนกันเลยอ่ะขอจบเรื่องของโครงการ
<laughs>
Dollar Cost Average กองทุนรวม
อืม
พร้อมโปรโมชั่นของบริษัทหลักทรัพย์ Pi ก็อย่าลืมเปิดพอร์ตเปิด QR code ขึ้นมา ไม่มี
เดี๋ยวๆๆๆสักครู่สักครู่
มีไหม
ใจเย็นๆ
โอเคเปิด
อืม
QR code ขึ้นมานะครับแล้วก็โหลด QR code แล้วก็กรอกชื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยว Marketing จะติดต่อไปถ้าอยากเข้าโครงการส่วนท่านที่มี Marketing อยู่แล้ว สามารถติดต่อ Marketing ท่านเดิมได้เลยไม่ต้อง สแกน QR code นี้แต่อยากจะเปิดบัญชีใหม่
ครับ
ใช่
ชื่อใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ต้องเปิดบัญชีใหม่นะ